สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องเลย กินข้าวแลง
สบายดีพี่น้อง เด้อกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยนี่ แม่แหละเอาหลานจะมีเวลากินข้าว หาก็สิได้มากินข้าว
ยังไปทางอื่นที่อื่นมันมาค่ะมาเพื่อน กินข้าวกับ
มันอันนี้แล้วมันต่อกับกล้อง
ร้านกับร้านดื้อ
กินข้าวกับไข่ต้มไข่
เข้าไป ถึงๆจะเอาวางไพ่นะ สบายดีพี่น้อง
ต้มไข่พี่น้องไข่กับแพงแพงเลยนี่ ตามหน่วยหาพัน น้องเดือนกับน้องด้าก็นอนรับเลย
สุกมะเขือพวงพี่น้อง สุกมะเขือเนียนนั่นแหละ
เนียนมาแข้ง มีต้มไข่แล้วก็เนียนมาแข้ง
มันจากสิ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างหลายแนวก็บ่มีเวลาไปหาแนวกินเนาะ
แม่น
ซื้อไข่กินพี่น้องเอ้ย3 หน่วย20 บาทบ่
ยุ่งอยู่กับอัน เมื่อนี้กะ พอน้องเดือนกับไปเฮ็ดทาสซอย พอน้องไข่ดาว จนค่ำหมดแหละมาแล้วกะ พอน้องเดือนมาแล้วกะไปเลี้ยงงัว
แล่นหันแล่นนี่
ส่วนเฮาก็ คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ถ่ายคลิปมอบเงินนั้น ที่เพิ่นฝากมาช่วยเหลือได้พี่น้อง จ้องปฐบอยนะเนาะ แล้วก็เพิ่นเมื่อเบิดแล้วก็ เฮาก็อยู่ เมืองเขาให้ย่าเพิ่น
เพื่อนมีกะจิกะใจเสียดยัง
เพิ่นก็ซ้องเถา ปู่น่ะไปเหล่าคน บ้านนาบ่อนะจาน ย่าก็เจ้าละวนนี่ยังแบบว่า คนแบบว่าสติแบบอยู่กับโตเลยนะพี่น้อง
กินฮอดลูก
ย่างออกย่างขาดจะเป็นเห็ดอิหยัง
คนเคยอยู่นำกันเนาะมันมาจากกัน ก็คือนั่นแหละ
เงินอันขนาดเงินน้าบ่าวเลือน้าบ่าวควันนั่น เหลือมันเลยซื้อของใส่นะพี่น้องเพิ่นฝากให้ซื้อนะ เอาเงินทอนให้
ยังงง
มาถามแม่น้องเดือน เงินอีหยัง มันใบอีหยังอันนี้ มันจักพันเพิ่นว่า
ลืม
บ่ฮู้ บ่จักเงินเลยก็คือว่า จะซื้อหยังก็ต้องมาปรึกษาเฮาหรือว่าระบ่าวขวัญ ว่าเพิ่นลืม
ดีแล้ว
เห็นเพิ่นได้เงินดีใจดีใจพี่น้อง เพราะจากใจ ดีใจแฮง
ลูก
ว่าเฮาค่อยเพิ่งเพิ่นเนาะไปเฮ็ดงานเนาะ
แม่น เพิ่นกับพี่น้อง
ดีแต่แท้
ดีแต่คันเพิ่นมีนะดี ดีพี่น้องเลย
แล้วเบื่อกับน้องกับบ้านกับเมือง เห็ดน้ำเบิดทุกคน
เพิ่นไปทำงาน
เบิดผัวเบิดเมีย
คันเพิ่นอันอยู่หม่องดีๆแน่นำ ลูกหลานตกงานนี่นั่นไปผากนำน่ะกินซื้อให้อยู่ให้กิน บ่เคยว่าเบิดเท่านั้นเท่านี้อย่าลูกหลานอุกใจ เมาโหลดเมาล่างไปเอาตกงานจ้ะ ดีแต่แท้ แต่คือว่าอะไรพี่น้องไอ้ความดีของคนเนาะ คือเห็นแต่ผู้คิดเห็นหั่นแหละเนาะ คือเฮานั้น บ่เคยลืมบุญลืมคุณเพิ่น เพราะ เป็นหยังแม่น้องเดือนคือห้องย่าเพิ่นเป็นย่าทั้งพ่อ
เป็นละสาว
เป็นละสาวของพ่อของสาวปุยนาละสาวแท้ แต่ก็ญาติทั้งพ่อพัดจะเลิกกันไปก็คือมีย่าเตื่อยผู้เดียวที่ดีกับสาวปุยนามาตลอด
แต่น้อยจนเราปัจจุบัน
น้อยจน ไปโรงเรียนแต่ยังน้อยก็บ่มีจ้องไปเพิ่นก็สิห้องไปเอาในเฮือนเพิ่นน่ะ ตอนนั้นเพิ่นอยู่กับผัวเก่าเพิ่นก็ มีเงินมีคำแน่เพิ่นกำลังเห็นเฮือนหลังที่เพิ่นอยู่นั่นแหละ พอเลิกกันก็ เฮือนก็เป็นของลูก
เป็นของผัว
เป็นของผัวเนาะ เป็นของผัว
ผัวบ่อยู่แล้วก็เพิ่น ลูกโซ่แล้วมาเพิ่งมาอยู่ ผัวเพิ่นมา ผัวเพิ่นทางนี้เพิ่นก็หนี
ดีคือว่าอะไรพี่น้อง
ว่าตามที่เฮา
นำต้องเห็นน่ะคือดี
ประสบการณ์ ตามที่เฮาได้เพิ่งเพิ่นว่าซะ
บ่ว่าเพิ่นสิอยู่กับผัวเก่าหรือผัวใหม่ดีนำเฮาตลอด
เรื่องครอบครัวเพิ่นเฮาบ่เว้าดีกว่าเนาะ
คนใดก็ดี
ผัวใหม่กับพี่น้อง พี่น้องทางอันแม่บัดนี้ ผัวใหม่นี่เป็นอ้าย เป็นลูกป้า
เป็นอ้ายของแม่เฮา
เฮาก็เอิ้นเพิ่นว่าย่าเตื้อย แต่ผัวเพิ่นเฮาก็เอิ้นอ้าย
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาก็มาหัวขวัญเนาะเมียไปเอิ้นย่าผัวไปเอิ้นอ้าย มันติดปากเอิ้นเคยเอิ้นย่า บาดเรามาเอากับอ้าย คือพี่ชายนั่นแหละ ลูกป้า
กินข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ยข้าวเพ่นบ่ได้กิน ข้าวแม่บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเลย
มันกิน น้องเพิ่นก็บ่ได้กินหมดมื้อคือกัน ไป
พอแล้วเดือนนะ
อืม กินหมดมื้อ
เมื่อบ่ได้กินข้าว ซื้อก่อนลูก โอ้น้องเดือนคือกินเหียแท้
เหี่ยบ่
ไข่ขาวพี่น้องเอ้ย ทำแม่มันเอามากินข้าวหน้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศนั้นยามมื้อแลงคือกันนำกันเนาะพี่น้อง ของกินบ่หลายก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยก็มันนั่น มื้อนี้บ่ได้หาแนวกินเนาะ
กินจำมีพี่น้อง
กินจำมี่แล้วเฮาอยู่ง่ายพี่น้อง
เงิน
บ่ว่ากันเนาะ
มาแค่
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ยบางมื้อก็ปิ้งปลาแดกแล้วก็แล้วพี่น้อง
ก็แล้วตอน
แม่นปลาแดกตอน
เพิ่นไปแหละที่พอน้องเดือนไปใส่หม้องแหละ
แม่น
พอแม่เป็นเห็ดก็ให้พอน้องเดือน
มื้อเช้า
เวลาไปถ่ายคลิปนะพี่น้อง
นี่เด้ ก็ออกมาแตะเกียวหญ้าน่ะ ปิ้งปลาแดกตัวหนึ่งแล้ว ก็สั่งต่อ
เวลาแม่น้องเดือนไปถ่ายคลิปน้องมือไปแต่เช้า กินนั่นกินนี่ไปก็แล้วนะพี่น้องก็คำจังเลยมา พอน้องเดือนเอาลูกอยู่หน้ากับปิ้งปลาแดกกิน พ่อแม่ก็
ลูกก็นอนบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้เบิ่ง น้องดาก็นอนอยู่ในอู่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งทรงพุ่นคือสิฮ้อนแห้งพุ่นน้องเดือนกับพุ่นน้องเดือนป๊าดเหือพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเนี่ยว่ะ
ฮ้อนเลียรอผู้
อดเอาก่อน
ฮ้อนแห้งพี่น้องน้องเดือนผู้ หน้าเหลือมม่องๆส่วนน้องดานี่ก็เพิ่นสิสิ้นแน่จักหน่อยแล้วแหละน้องดาเพิ่นว่าเพิ่นนอนตั้งแต่ผู้ แต่น้องเดือนนี่เพิ่นนอนอยู่บ้านเนาะ
จ้างเงินเดือน
อดเอาซ้ำเงินเดือน YouTube ออกพี่น้อง
ว่าได้ซื้ออัน
นั่นที่ได้อัน
หยัง
แผ่นยังโซลาร์เซลล์เว้ย
อืม
เขาเอาแบบปัญหาน่ะเปิดพัดลมได้
เออ
แบบ1,200นั่น ให้จ่ายไพ่กับจ่ายแบตโทรศัพท์เนาะ เฮาก็บ่จัก
มันแบบเปิดพัดลมได้แต่พ่อ
มันเปิดพัดลมได้มันก็ชาร์จได้และโทรศัพท์เพิ่นน่ะ
แม่มันผ่านกล้อง
โอ้ยโทษขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
สิไปทางนี้ก็บอก
อันเบอร์อีกแล้วแหละ
น้องเดือนก็สิกินข้าวเพิ่งเนี่ยพี่น้องนั่งเกตหุ่นก็ฮู้
ได้กินข้าว ได้กินอยู่ข้าวเพล กินแต่ข้าวเช้า
หิว
อันนี้เครื่องเสากับเพนห้า
หิวข้าว
ไปเห็ดถาด
กันเลย
พี่น้องเอ้ย
อะไรพี่น้องเหรอ
เพราะว่ามื้อนี้มีทางไปหลายเนาะบ่จักแล่นพุ่นแล่นพี่แล้วก็อันน่ะเพิ่นก็บ่มีเวลาหากินแน่พี่น้องเอ้ย
แม่น เห็ดถาดแน่แล้วก็ ถ้าอันยาเพิ่นไปเบาคนเนาะ
แม่น
ว่าผู้สำคัญ
เตรียมเวียกเตรียมงานนั่นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีคนเนาะเพิ่นก็หาลูกหลานนี่แหละเนาะ
แล้วก็กันนี่แหละ ยังบอกควัน ซ้ำมวยแล้วก็เฮา เรื่องในเฮือนเพิ่นเนาะ ในเรื่องการเงินการค้ำก็ต้อง จังได๋ก็บ่ลืม บ่เฒ่าบอยพี่น้อง อันนั้นก็คือเสาหลักของพวกเฮา เผื่อบอยกับเจสายแดด คือเสาหลักของพวกเฮา
มีหยังเราก็ไปปรึกษาเพิ่นเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่น ที่นั่นอิ่มแท้ ล่าทอด พี่น้องเมื่อยเบิ่งเอาได้นี่
เป็นหน้าที่จ้ะ
11 นาที12 นาทีเลย
ส่งไปก่อนพี่น้องมันยังเดือนยังบ่อิ่ม หาอิ่มไปพร้อมกันเนาะกินกับ มันจะแซ่บจะหน่วยอยู่ดอก
กินข้าว12 นาทียังบ่อิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย สงสัยสิ
ยุงบ่กินนะ
ถ้วยนี่สิบ่ยากล้างอยู่เบิ่งทรง
ไข่ต้ม ไข่ต้ม
ไข่ 3 หน่วย20 บาทพี่น้องเอ้ยโอ้ยโพดว่าแพงเนาะ
ไข่ต้มแซ่บกว่า
ปกติมันก็หน่วยละ1,000
ไข่
กีบหรือว่า20 บาทมันก็จะอยู่5-6 หน่วยเนาะ
แต่บอกค่าหน่วย10 บาทพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็สิลาเลยเด้อใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนเด้อไปแล้วพี่น้องพร้อมคลิปหน้ากลับสบายดี
สบายดีพี่น้อง